นี่จ้าวัดประจำบ้านเซิมทุ่งนะจ๊ะวัดพระธาตุอุปมงจ้ะนี่เราก็จะเข้าประตูประตูมี2ด้านนะคะด้านนี้ก็ติดกับถนนติดกับบ้านเซิมค่ะติดกับอบตนะจ๊ะอันนี้เราเข้ามาแล้วนะคะก็สร้างตั้งแต่เราเด็กๆตอนนี้เรา40บวกๆนะอันนี้ก็มีการทนุบำรุงการ สร้างโบสถ์ใหม่นะคะในปีพ.ศ. 2554นะคะแต่ก็สร้างก่อนที่เราจะเกิดนะก็รวมๆน่าจะ50กว่าปีแล้วหรือว่าก่อนหน้าเราอีกนะน่าจะเป็นร้อยไหมอ่ะน่าจะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรานะอายุก็รวมนะคะ100ปีที่สร้างหมู่บ้านนะน่าจะเกินกว่านะแต่เราไม่ได้สอบถามประวัติโดยแท้จริงนะจ๊ะอันนี้ก็ออกอีกประตูทางนึงนะก็จะพาไป ชมนะคะชมบ่อเกลือจ้าอ่ะมาชมบ่อเกลือกันเลยจ้ะพาโดยอะไรไบซิเคิล <laughs> มอเตอร์ไซค์คุณพลขับก็คือคุณลุงเขานะคะพาขับไปนะจ๊ะ
ยังไม่ถึง
เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วนี่
นี่ถ้าใครมาจากบ้านดุงนะคะมาทางอุดรนะก็คือเลยอบต.มานะจ๊ะก็จะมีทางโค้งแต่ถ้าใครไม่โค้งนะถ้าใครไม่ไปเฝ้าไร่นะก็จะลงก่อนถึงทางโค้งก็จะมีแยกขวานะคะลงตรงลงมาเลยจ้านี่เลยตรงอย่างเดียวนะคะก็จะเห็นเป็นทางแบบนี้นะคะก็จะมีบึงมีอะไรทางเล็กๆก็จะมองเห็นนะว่ามีคนชาวบ้านนะคะก็คือมีนำทางมาหรือว่าจะมีนี่แบบนี้นะก็เป็นยุ้งฉางเกลือนะทุกคนก็จะทำนี้บางคนก็ ต้มแกลบบางคนก็ต้มฟืนนะคะแล้วแต่ว่าใครสะดวกหรือว่าถนัดแบบไหนนะจ๊ะก็คือ ใครหาวัตถุดิบได้แบบไหนนะคะนี่ก็ฉางเกลือของแม่เราเองนะคะฉางเกลือของแม่เราเองนี่เราจะพา on tour นะจ๊ะทุกคน ถ้าจะถ่ายทุกครบทุกฉางก็จะใช้เวลายาวกว่า3นาทีนะคลิปนี้เกลือนะคะดอกเกลือเห็นไหมนี่ต้มมาแล้วก็จะเป็นแบบ นี่เลยเห็นไหมทุกคนคือต้องตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำอันนี้แม่จะใช้เป็น ฟืนนะคะฟืนในการต้มนะคะให้ตกเป็นผลึกเป็นเม็ดอย่างนี้นะถ้าใครไม่มีความชำนาญนะก็อาจจะต้มไม่แบบเปลืองฟืนเปลืองวัตถุเปลืองอะไรอะเปลืองไอเนี่ยฟืนหรือเปลือง เชื้อเพลิงเปล่าๆนะนี่ใครที่มีความชำนาญนะคะต้องมีการฝึกฝนนะจ๊ะไม่รู้เขาทำกันยังไงนะก็ต้องใช้มะตูมอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะหรือว่าฝีมือในการ ควบคุม เพลิงควบคุมเปลวไฟด้วยจ้ะโอ๊ยเมื่อยเว้าแล้ว <laughs> จักสิพากอีหยังแล้วนะจ๊ะอันนี้เลยผู้ใดบ่เคยเห็นนะจ๊ะมาเบิ่งเด้อบ้านเซิมทงจ้ะบ้านเซิมทงจ้ะเลยบ้านเซิมมานะจ๊ะตำบลเซิมเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นบ้านเซิมทุ่งนะคะติดกับทุ่งนานะก็คืออีกซีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำที่มีความเค็มนะจ๊ะเพราะว่าจะดูดขึ้นมาจากใต้ดินนะคะน้ำอีกซีกหนึ่งของหมู่บ้านจะเป็นน้ำเค็มเลยจ้ะสมัยก่อนตอนเล็กๆเรา เขาเคยมีนาเกลือจ้ะก็ตากแดดเป็นเกลือแล้วก็ต้องใช้คราดนะคะแล้วก็มากองกันแล้วก็แบบ ล้างทำความสะอาดนะคะแต่สมัยนี้นะสมัยก่อนก็จะเป็นนาเกลือแต่สมัยนี้นะคะใช้เป็น น้ำขึ้นมาต้มค่ะก็จะความสะอาดหรือความอะไรวิวัฒนาการก็จะแบบพัฒนามาเรื่อยๆนะจ๊ะใครอยากไปเที่ยวนะจ๊ะนอกจากศิลปวัฒนธรรมประเพณีอีสานนะคะก็จะมีแหล่งนี่นะคะทำต้มเกลือนะคะไปศึกษาดูงานได้นะคะใครสนอกสนใจนะคะเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายอ้าวยังไม่จบนะคะนี่ก็เลย เข้าทางเข้าหมู่บ้านนะคะเข้าทางจากเฝ้าไร่นะคะก็ไปปลายหมู่บ้านนะก็คือท้ายหมู่บ้านนะท้ายหมู่บ้านนะจ๊ะ ก็จะมีนี่นะ เขาแต่ละบ้านนะคะที่ติดถนนนะก็จะขายนะ นำเกลือนะคะที่ต้มเนี่ยนะคะ มาใส่ถุงเล็กๆขายนะคะ ใครนะคะสะดวกซื้อถุงเล็กถุงใหญ่นะคะ ก็ซื้อกลับไปได้นะคะ ไปทำปลาส้ม ไปทำปลาร้า ไปทำไปหมัก ไปทำถนอมอาหารได้หมดเลยนะคะ หรือไปประกอบอาหารได้หมดเลยจ้า ใครสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะ จะติดต่อซื้ออะไรยังไงนะคะ สอบถามมาได้นะคะ เพื่อช่วยให้ชาวบ้านนะคะมีรายได้